สวัสดีพี่น้องชาวปลากัดทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาถ่าย ให้ดูนะครับในการเป่าอาทิเมียให้ลูกปลาแรกเกิดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เพาะปลาแล้วได้เป็นลูกปลาแล้วแล้วก็ ไม่มีอาหารนะครับให้กับลูกปลาแรกเกิดนะครับ ช่วงอายุ ห้าถึงเจ็ดวันแรกนะครับ ก็ให้เป็นอาทิเมียได้นะครับ ในการทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องทำก็คือขวดน้ำหนึ่งขวดนะครับ จุกนะครับสำหรับ เสียบนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเป่าออกซิเจนนะครับเนาะแล้วก็เครื่องเครื่องออกซิเจนนะฮะ เครื่องทำออกซิเจนนะครับให้ปลานะครับในการเป่าใช้ระยะเวลาในการเป่าเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ นะครับ เป็นเปลือกไข่ของอาทิเมียที่ฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างสีส้มๆนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ อ่าก็จะเป็นอาทิเมียนะครับ ซึ่งไอตัวดำๆเนี่ยผมใช้เทปกาวสีดำนะครับ เพื่อไม่ให้อ่าแสงแดดส่องเข้าไปนะครับ พอเราพักพอเราปิดเครื่องออกซิเจนนะครับ ประมาณ ห้า นาที ตัวอาทิเมียจะลงมากองอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะ พอครบ ห้า นาทีปุ๊บผมก็จะปล่อยนะครับ ปล่อย ตัวอาทิเมียลงมาจากสายยางนะครับ เพื่อกองนะครับ กองเอาแต่อาทิเมียนะครับ แล้วก็ออกจาก เปลือกไข่นะครับเนาะ อันนี้ก็หลุดนะครับ หลุดจากที่กองเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปกอง อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเอาเปลือกไข่ออกนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายทำเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ อันนี้ก็อ่าโอเคไอ้สีส้มๆที่ตกตะกอนที่อยู่ด้านล่างนั่นคือตัวอาทิเมียนะครับ นะอันนี้อาทิเมียนะ นะครับปลาแรกเกิดนะครับ ตั้งแต่อายุห้าวันนะครับ จนถึงอ่าสิบห้าวันสามารถให้อาทิเมียได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านเอาไรแดงนะครับ ให้ ลูกปลาได้กินนะครับ ช่วงอายุห้าวันถึงสิบห้าวันเนี่ย ท่านสามารถท่านมีเวลาทำน้ำเขียวแล้วก็เพาะไรแดงนะครับ ช่วงนี้ก็ให้เป็น อาทิเมียไปก่อนได้นะครับเนาะสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะได้วิธีการทำ เครื่องประดิษฐ์เครื่องอ่าเป่าอาทิเมียทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งคลิปให้ท่านนะครับ ส่งคลิป การทำ อุปกรณ์เป่าอาทิเมียให้นะครับ ในคลิปนี้มันอาจจะยาวเกินไปนะฮะทีนี้มาดูการอพอผมกองแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะฮะเป็นอาทิเมียนะครับล้วนๆนะครับ สีส้มๆนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ เล็กเล็กกว่าลายแดงนะครับ เล็กกว่าลายแดงตัวเต็มวัยนะครับ จะเล็กเท่ากับลายแดงที่เพิ่งขยายตัวแตกตัวนะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการตักนะครับ ตักลายอาทิเมียนะครับ ไปให้ ลูกปลานะครับที่อายุนะครับเจ็ดวันนะครับได้กินนะฮะสาเหตุที่ผมทำอาทิเมียให้ลูกปลาก็คือ ปกติผมมีไรแดงอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ไรแดงผมขาดนะครับ ไรแดงผมมีน้อยผมก็เลยเป่าอาทิเมียให้กับลูกปลาผมนะครับอายุนะครับเจ็ดวันนะฮะก็ให้กินนะฮะอันนี้คือเขากินไรแดงนะครับโตโตเร็วมากนะฮะ อายุห้าวันถึงเจ็ดวันเนี่ยนะฮะ โตตัวโตเตะเร็วมากฮะก็แก้ขัดไปก่อนครับให้อาทิเมียไปก่อนนะครับ เนาะ ก็อันนี้ก็ทำคลิปให้ดูนะครับวิธีการให้อาหารปลาแรกเกิดนะครับ เนาะจนถึงอายุสิบห้าวันนะฮะ อันนี้ปลาเจ็ดวันนะครับ เยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะครับ ผมจะตัดไปให้ดูนะครับว่าปลา ที่โตเต็มวัยนะครับอายุสิบวันนะครับเป็นประมาณไหนเนาะอันนี้ก็ถ่ายคลิปผม ถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับแล้วก็มาพูดเสริมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็พูดจากประสบการณ์ที่ทำจริงนะครับเนาะมันต้องมีระบบการจัดการให้ดีนะครับถ้าเราไม่ถ้าไม่งั้นลูกปลาเราไม่รอดอ่าอันนี้ก็เป็นถ่ายช่วงกลางคืนนะครับของค่ำคืนนี้นะฮะ อันนี้ก็คืออายุสิบวันนะครับ อายุสิบวันหลังจากที่ฟักนะฮะไม่ไม่ได้รวมวันฟักนะครับอันนี้ก็ ทั้งให้ไรแดงทั้งให้อาทิเมียวันนี้นะครับให้เป็นไรแดงแล้วนะฮะ เนาะอาทิเมียก็จะให้ ให้เป็นครั้งคราวสำหรับไรแดงมันมีไม่เยอะนะครับเนาะ อาทิเมียผมจะซื้อเป็นเป็นเป็นขวดมาเลยนะครับในการเป่านะครับเป่าทีละหนึ่งช้อนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ฮะรอดรอดค่อนข้างเยอะไม่ค่อยร่วงนะครับไม่ค่อยร่วง นะฮะ ก็บ่อเนี้ยนะครับก็จุเยอะนะครับเดี๋ยวโตอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะแยกนะครับผมจะแยกไปเลี้ยงอีกอีกบ่อหนึ่งนะฮะ เนาะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็มาถ่ายทำให้ดูนะครับเนาะ